ความปลอดภัย
สวัสดีครับ มื้อนี้ออกมาหน้างานครับมื้อนี้
กำลังมัดคาน
สิพามาเบิ่งไอ้
มันกำลังมัดคาน
ช่างเพิ่นมัดเหล็กครับ
มัดคาน
เพิ่นสิเทคาน
คานข้อดิน
มัดเหล็ก
คานข้อดิน
ตอนนี้ก็ พากันมัดอยู่ครับ
กำลังมัดคานข้อดิน
เริ่ม มัดไปหลายเติบแล้วครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ
เอาอย่างเอา
พอเท่าสิได้เมืองเฮือนนำเนาะ
ห้องแรกครับนี่
เอาบัตรนำ
อันนี้ก็มัดเรียบร้อยแล้วครับ
แม่
บัตร ATM ให้พร้อม
ล็อกแรก ล็อกสองก็กำลังมัดอยู่ครับ
เห็นบ่ ผมก็ไปนำมาอยู่หน้าคือกันน่ะนะครับ
ไปเฮ็ดหยังเต่า
เงินเดือนลูกสาว
โอ้ยเงินเด็กน้อยเห็นบ่
มาครับ
เอาใบนั่น
มาเบิ่งวิธีการมัดลวดนำกันครับ
โอนไปทางให้ก็ได้
มัดไว้เลยครับแป๊บเดียว
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดเล่นได้เฮ็ดเวียกเลย
โอ้ ช่างเพิ่นบอกว่า เฮ็ดเวียกครับ ไขว้บ่ครับเป็นแบบสูตรไขว้บ่ครับนี่
ค่อยๆมันจึงอยู่
สูตรหยังครับ
สู่ค่อย
สูตรไขว้อ่ะ
แต่บ่ค่อยก็บ่แน่น
นี่ อ๋อ
ก็รูดแล้วเนาะ
ครับต้องไขว้ครับมัดแบบไขว้ อันนี้เหล็กยาวนี่แนวนอนนี่ครับ9 มิล3 หุนอันเดียวกันครับ
สามเต็มมาตรฐานเลยนี่
ส่วนอันนี้นี่
6 มิล
6 มิล แนวตั้งของห้องเล็กอย่างครับเล็กปอก
ปอกคาน
คาน ได้ความรู้คือกันครับผมก็ได้ฮะ มาศึกษาในพวกนี้แหละครับ
งานร้อยงานร้อย
อยากไปเบิ่งมินใหญ่ไปเบิ่งเฮือนอบตห้วยเด้อ
ปรับพื้นครับ เคลียร์ดินปรับพื้น
เขี่ยดินใส่
แมคโครน้อยบ่ไอ้ไก่ โอ้ เป็นห้องแมคโครน้อยครับใส่แมคโครน้อยปั๊บ
พ่อใหญ่นี่รัฐนัทครับนี่
ครับเก่งครับนี่ ครับรถแมคโครน้อย สอดเล็กอีกข้างหนึ่งครับ
นี่ก็ห้องแย่เด้อ
ข้างนี้ เพิ่งเริ่มเห็ด
ประเด็น
ครับ
ก็ห้องแย่เด้
เนี่ยเล็ก
เออบ่แม่นสอดเด้ สอดนะคือ
ก่อนสิแย่อีกข้างหนึ่งก็ใส่ปลอกข้างเข้าไปก่อนครับ เพื่อความง่ายครับ
เส้นใดเป็นเส้นใด
ระยะห่างเท่าไหร่ครับ
25
ระยะห่างของเหล็ก 25 เซนครับ
ลายบ่สิที่ลายบ่สิเปลือง
อันนี้ก็เป็นทางหน้าครับ แถวสุดท้ายแล้วครับทางนี้ เพื่อนก็เริ่มสอดเหล็กคือกันครับ ไวขนาดครับ ขีดปั๊บๆเลย เริ่มกระจายเหล็กปอกออกครับ วางตามจุดที่ขีดไว้เมื่อกี้นี่แหละครับ วางเสร็จแล้วก็จะได้มัดได้ครับบัดนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับ เริ่มทยอยมัดแล้วครับ สร้างเพิ่นใส่ลวดสองสั้นเลยครับ แน่นเปี้ยเลยครับบัดนี้ เบิ่งสั่งมัดลวดเพิ่นๆไปนำกันครับ เพิ่นมัดง่ายๆครับ มัดแล้วก็ใช้คีมดึงครับ ดึงแล้วก็บิด บิดแล้วก็กดหางลวดเข้าครับ แน่นเปี้ยครับ
ขาดอันหนึ่งบอล
หลังจากที่สอดลวดเข้าในเสาแล้วก็ดัดจักหน่อยนะครับ ดัดให้ลวดพอดีกับปอกเหล็กครับ เพราะว่าสิบ่พอดีกันครับ ถ้าบ่ดัด ออกแห้งหลายอยู่เด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งภาพรวมครับ ภาพรวมก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ อีกแป๊บเดียวก็แล้วแล้วล่ะครับ นี่ครับ ใส่ครบเบิดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ